คือแม่งแอนโทนีแน่เว้ย
แอนโทนีรักแก่นนะใช่
ยาย่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคก็เดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมกันแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบเกมนะวันนี้จะเป็นเกมถอดรหัสกติกายังไงไปซับแบบเดียว
ไปฟังเลย
เกมถอดรหัสทายใคร กติกาจะมีโจทย์ให้ผู้เข้าแข่งขันเป็นรูปต่างๆ และนำไปถอดรหัสเป็นชื่อนักฟุตบอลให้ถูกต้อง หากผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่ต้องการตอบคำถามให้กดกระดิ่งถ้าไม่สามารถตอบได้ภายใน 3 วินาทีจะต้องโดนลงโทษและหมดสิทธิ์ตอบคำถามสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนไหนที่ตอบถูกจะได้รับไปเลย1แต้มถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มเกมกันได้เลย
นะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มโจทย์แรกกันเลย
ข้อแรก
เฮ้ยถามจริงถามจริง
ก็ต้องของแบบ ก็ต้องของแบบ ผมจะแปลจากหลังไปหน้าให้ด้วย โรเจอร์แกนมอแกนโรเจอร์
โอ้โห ไม่ต้องไปได้โรเจอร์ก่อนจะรู้เลย กูนั่งดูวัวอยู่นานมาก
คิดอยู่อย่างเดียวคือวอลแหวน
อัจฉริยะ
เฮ้ยแป๊บนึงอันนี้ก็แสดงว่าทีมงานเนี่ยใช้ชื่อเต็มตลอดปะแล้วแต่โอ้โห
ข้อต่อไปไป
อะไรวะเนี่ย
แม่ใครวะ อันนี้แม่ใคร ยาย่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร จะไม่ถือว่าขโมยนะถ้าถูกจะไม่ถือว่าขโมยนะ อ้าว
มีหลายอย่าง
ไม่ คนมั่ว
ใครวะ
ลองเลย มีที่ไปเอ๊ะ
ไปเย่เหรอวะ
ป้ายิ้มอ่ะ
มาเย่คืออะไร
ผมว่าคิดไม่ออกเลยไม่มีชื่อใครในหัว
แต่เท่าที่ฟังอ่ะพวกนี้มันมั่นใจว่าเป็นนักเตะที่แบบง่ายด้วยเว้ย
ง่ายมาก
ก็คุณคิดเนี่ยง่ายมาก อย่ายิ้มใครวะ
ยอมไหมถ้ายอมปาดทุกคน
ไม่ยอมถ้าทุ่มหัวไม่ยอม ไอ้
เฮ้ย
โอมามามูด
ไม่ใช่
โอ้เห็นมาไม่เอามั่วเลย
สมายยิ้มป้าย้อยเยอะสมาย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 
ที่พูดมาทั้งหมดมันใกล้เคียง
สมาย
เฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ยกูรู้
ยาย่าตุเล่
ไมลี่อยู่นิวคาสเซิล
พี่ขโมย
ขโมยผมนะผมพูดสไมลี่แล้วมาขโมยไปนี่
ยาย่าตูเล่ไง
ไม่ใช่เมื่อกี้พูดสไมลี่ไปสไมลี่
ไม่ตอบ
เออมึงตอบยาย่าตูเล่
อีกหนึ่งคำใบ้ เพิ่งยิงประตูไป
ก็ลุยส์ไมลี่
อ่ะ ใครตบก่อน
ไอ้เฟิร์สเอาจะตอบกูรู้แล้ว
รู้ได้ไงแล้วรู้ได้ไง
เอาให้ตอบมาล่ะกรรมการว่าไง มาเซลคุณย่า
เป็นไงตรงตัวสุด
แล้วกูไปยิ้มอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ไม่ใช่แล้วผมบอกกำลังจะตอบผมก็ยังหน้าอยู่
อ้าว
เอา
เออ
ไม่ต้องหาคุณย่าอยู่ทีมอะไร
ฮะ
คุณย่าอยู่ทีมอะไรแล้วจะตอบอ่ะ ไม่ตอบชื่อเขา
บางที
เป็นไงตรงตัวไหม
ตรงตัว
สุด
ไอ้คนคิดไข่วะเนี่ย
รักกันก่อนรักกันก่อน
ปากไปสงกรานต์เลย
รักกันก่อนอุ๊ย
อ่ะพี่
โอ้มันเริ่มหมดเลยเฟิร์ส
โอเคโอเคไป
ลุยหนึ่งต่อแล้วโอเค
เดี๋ยวก่อน
ไปพร้อมนะครับ
ล่าไม่สนุกเลย อะไรวะ
รู้แล้วจะอ๋ออ่ะ
คูคูเรย่า
ตอนแรกที่คิดก็คิดแบบนี้แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
คูคูเลย่า
มันคูหรือเปล่าอย่าไปติดคูสิ
มา
ลองช่วยกันวิเคราะห์
บ่อ บ่อน้
บ่อเกาะ
บ่อหรือเปล่า
หรือเปล่า
น้ำนา
หลุม
แต่ไม่ใช่นาถ้านาลูกมันต้องชัดกว่านี้ อันนี้คงเป็นบ่อหรอมั้งเขื่อนเกาะ
ก็
หินเหว
เหว
ไอ้ข้อสามเนี่ยลา
หรือแพะหรือแกะ น่าจะเป็นลา
ำลา
นาก็ลา ไป
ใครวะพี่
มีแต่กับสามทุ่มใครอีก
อุ้ย
ไทยลีกด้วย
เฮ้ยบดินทร์ผาลา
อธิบายหน่อย
บินไงบดินผาไงแล้วผาลาไง
หล่อจัง
ก็ไม่ต้อง
ทำแบบเตรียมตัวครับเราต้องรีบเล่นกันหน่อยไม่งั้นดึกเนี่ย
มา
ข้อหนึ่งบอกแล้วมีเกิน5 นาที
ไปครับข้อต่อไป
นี่คือสติอย่างเดียวเลย
ตอบฮะ
รูเบนดีอาร์ส
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เบนเดวิส
ถูก
เดี๋ยวหน้าขาว
อุ้ยมันลงมาเยอะว่ะเฟิร์ส
ไม่ใช่
หรือว่าเราจะไม่เหมาะกับเกมแบบนี้วะ
มาครับข้อต่อไป
โอ้โห
โซโบสไล
เฮ้ยบอสคืออะไรอาจารย์คืออะไร
โซโทโบ
ไม่
โซโบอ่ะ
บอสนี่กับโบนี่มันต่างกันเลยนะ
มันออกเสียง B O Z S โอ้โหรอบต่อไปครับ
ข้อที่ไหนข้อนี้
อาเซนซิโอ เอเซนแล้วก็ CEO ครับผม
ไม่แล้วผู้หญิงคนนั้นรู้ได้ไงเป็นซีอเขาจะมาขายของ
เขายืนอยู่หน้าคนอื่น
ไม่พี่แต่
มันไม่มีแบบอาเซน marketing อะไรอ่ะ ไม่มีหรอก
ตอบดีอ่ะเออเอาคุณเราดูมึงกดอ่ะ
โคพาเมอร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อรู้แล้ว
เฮ้ยบอกมา
รู้แล้วไม่รู้อ่ะรู้แล้ว แต่โบ๊ทน่าจะเป็นคนเดา
ไม่รู้อะไร
ไม่โบ๊ทก็ตาเดาได้
เต้มั่นใจเหรอ
คิดว่าใช่
ตาก็ตอบผิดคุณโดนคนอื่นโปะเลยนะ
เอาเปิด <coughs> ได้เอามาลองดู
กด
เลวัดกิน วัดไข่เหรอ วัดไข่
วัดกินวัดกิน
มันไม่ใช่ดาวินชีแล้วนะ
และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดาวินชีเกมถอดรหัสครับ
ไม่ใช่แบบดาวินชีที่คิดไว้แล้ว
โอ้โห คนนี้ถือว่ายากที่สุดแล้ว
อันนี้ครีเอทีฟไม่มาเป็นคนคิดครีเอทีฟคนที่ป่วย
ไอ้กัสอ่ะ
เฮ้ยมันต้องไปมันต้องได้มันต้องได้
สูงเมตรสูงเมตร
อันนี้ยากมาก ผมใบ้ให้ก่อนเลยว่าเป็นไทยลีกด้วย
โอ้โห
มีคนนึงอ่ะแต่ผมไม่รู้ถ้านามสกุลรู้อ่ะใช่เลยอ่ะแสดงว่าจะรู้ใช่เลย
ต้องบอกพี่เดี๋ยวช่วย
ผมเดาว่าอันนี้ด้วยความที่ไม่รู้นะเดี๋ยวขอเดาก่อนถ้าผิดจะได้โดนคนเดียวไปก่อน ดีไหมดีไหม
งั้นโดนก่อนเลย
ไม่เดี๋ยวนะมันน่าจะผิดแหละอย่าเพิ่งดิ
คนนี้เป็นคนกล้าได้กล้าเสียครับ
พิชา
ไม่ใช่
อ่ะไงกูโดนแล้วเห็นไหมก็พี่ชายพี่ชายพี่ชายอ่ะ
แล้วสุดท้ายล่ะ
ก็เลยม่วงไงว่า ถ้านามสกุลแบบจะลงแมงอย่างเงี้ย
เด็กชาย
พี่ที่วัด สุกิจธรรมกุล
เชี่ย
อะไรอ่ะ
อะไร
พี่ที่วัด
จะเลยให้ดูด้วย นามสกุลตลับเมตร
EP นี้เอาแชมป์มาฆ่า
ข้อต่อไป กูงงอีกอ่ะ ตอบแม่เลยแตงไทยอ่ะ
ไอ้นี้ผมพอ
ยอกโก้กวาดิโอน
มา
อันนี้ถ้าพี่กดโดนพี่ก็โดนแป้ง
ก็แตงกวากับดิโอสยาม
กูงงอีกอันเนี้ย ไม่ได้เลยอะไรวะ
ต้องมี ขำกิ้งอ่ะ
ลิงกับหมา
กิ้งกิ้งขำ
มีการเฉลยให้ดูแล้วขำกันเลยแบบ ท้องแข็ง
ท้องแข็ง
keyword คือท้องแข็ง keyword คือกิ้งคือกลม
นอนข
ลุง
ลุงฮะ
นักเตะอะไรชื่อลุงวะ ลุงเบิร์ก ไม่ได้ตอบนะไม่ได้ตอบ อาจจะใช่ก็ได้เบิร์ดลองดู
สี่คนเห็นมันคือภาพอะไร
ก็
ต้องมีหัวเราะจนท้องแข็งขำกิ้ง
ข
มันมีอันหนึ่งอะไม่รู้ใช่ป่าวะมั่วได้ป่าวะ
ลองเต้
อันนี้ EP นี้เข้ามาม่วงเดี๋ยว
มาลุยานฮามาก
ำยังไม่คิดโคตรลึกเลยไม่โคตรลึกเลย
ไปกันได้ไง
หามากคือใครวะ
ชามักไงชามักมารุยานชามัก
โอ้โหเหี้ยกูยอมเลยใช่เลยเลิกเลย
ต่อไปพี่ครับ
เฮ้ย
ฮาลั่น
เอ้ย
ปาแป้งใครอ่ะ
ผมเนี่ยแหละเรียนทำมากเลย
เยอะๆหน่อยดี
ไปครับข้อต่อไป
อันแรกคืออะไรก่อน มันคือสลัดหรือคือย
สลัด
ำสลัดเหรอ อ๋อ
สลัดอยู่เย็น ก็คือ5 โมงเย็นนะครับเฟิร์ส คือถ้าเป็นอะไรอยู่บ่ายแล้วถ้าเป็นเลขหนึ่งอ่ะ
ไปต่อพี่
ไปต่อครับ
นี่เฮ้ย
จูดเบลลิงแฮม
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่แฮมถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมถูกนะ
ถูกเลย
ไม่แล้วเบอร์ดี้อยู่ไหน
ไอ้นึกว่ามาแฮมคำเดียว
เฮ้ย
แฮมเมอร์
พูดอะไรอ่ะ
ได้นะตอบสองข้างนะโดน
โดน
มั่วเขาหามั่วซั่ว
ผมตอบตลอดอ่ะ
เอาดิอ่ะ
บาโลกุล
โอ้ยยากจังอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อรู้ละ
เฮ้ย
เฮ้ยก็ต้องบอกแบบนี้ว่า
นึกไม่ออกเลยว่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับเฮีย
ตอบไปก่อนพี่เฟิร์สอีลิกแฮมชิกอะไรอย่างเงี้ย
เฮียกูเลยรู้เลยไอ้พอยนี่มันพูดอ่ะ
รู้เลย
จริงกูว่าใช่ด้วย เอาแต่ลองดูดิ มาเลยคำซิก
ไม่พี่โบ๊ทนี่จัด
แนวกลางแบบ
กูยังงง
ปลาเพียว
สองอันแรกเลย
จริง
เอ้า
อะไรนะ
ข้อต่อไป
โอ้
พี่ง่ายจัดเสร็จแล้วอ๋อแล้วพี่เฟิร์สอ๋อแล้วอุ้ย
อะไรต้องเลดแชมเบอร์เลน
โอ้โหถูกต้องครับ
ผมจะตอบแล้วเชียว
ก็คือเป็นออกเลดแชมเปี้ยนแล้วก็เลนนะครับ
ข้อต่อไปครับ
ไอ้ที่คนกลางชื่ออะไรอ่ะ
แอนโทนี
ไม่ใช่ครับ
เอ้าอันจะมีอีกไอเนี้ยอันเนี้ยมันต้องมีอีกเห็นป่ะแอนโทนีมันคือชื่อแรกเว้ยชื่อหลังอ่ะ
ชื่อ
คือแม่งแอนโทนีแน่เว้ย
แอนโทนี
แอนโทนี
อ๋ออ่ะ
แอนโทนีแอนโทนีไหนวะ มีใครอีกวะแอนโทนี
แอนโท
แอนโทนีลาแก่นนะใช่
ลงตัว
เยี่ยมจัดเลยแง่ดังจัด
ไม่ใช่เลยไอ้นี่คือสองเด้งหนึ่งครั้งเหรอ
แอนโทเด้ง
แอนโทนีนี่แหละ หาคนชื่อต้นแอนโทนีเจอแน่
ใกล้เคียงแล้ว
ไอ้สุดท้ายมันคืออะไรวะ
บอลเด้ง แต่ว่า
บอลเด้งเหรอ ใช่หรือคือเด้ง
ผมว่ามันคือเด้ง เออ
ก็บอกทุกคนวิเคราะห์มาถูกหมด
เด้ง บอลเด้ง มีใครชื่อประมาณนี้ไหม
กระดอนหัวนี้
แอนโทนีกอร์ดอน
เฮ้ยเอาแซงทีหลังแซง
ไปก็ไป
ไปครับต่อไปข้อที่15
แล้ววิเคราะห์เก่งซะด้วย หมูเสียงกัน สุดท้ายนักเตะต้องมีกันในคนสุดท้ายเนี่ยเอารู้แล้วใคร
เฮ้ยเย้ เอา
เฮ้ยได้แล้ว
ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า
ก็ต้องบอกแบบ
ได้แล้ว
กุนโดกัน
มาครับข้อต่อไป ง่ายจัง
ง่ายซะด้วยเหรอ
บิ๊กรู้เลยอ่ะ
นี่คือเหมือนดาวินชีเลย
เฮ้ย
อู
ไม่อู่อ่ะ ไม่น่าใช่อู่เขาเอาลูกข้างนอกมาแล้วไอ้เฟิร์ส
ซ่อม
อะไรประมาณนั้นอ่ะซ่อมช่วงล่างล้อแม็กอะไรเงี้ย
แล้วข้อสองอ่ะ
เคลี้ยง
เคลี้ยง
ปลาเลยต้องเป็นคำว่าปลา
และสุดท้าย
แฟร์ตีเมื่อกี้
ตีว่าแฟร์ทำไมไม่คิดว่าเป็นอเมริกาโน่
โอ้โหยาวจังอ่ะ
ก็ได้บอกว่าอูกาเต้
อุ้ยอูกาเต้แต่อันกลางไม่ใช่แต่อูกาเต้มีไม่ใช่
อู่นะฮะแล้วนั่นเป็นอู่แน่อูเฮ้ยเอาขโมยกูอีก
ดาโยปอเมกาโน่ ไอ้เฟิร์สพี่คองก็โหดแล้ว ไอ้เฟิร์สโหดมาก
ปอเมกาโน่
ข
โมยกู
ทำไมไม่คิดว่าเป็นอเมริกาโน่
เฮ้ยแม่นมาก
ปัง
เฮ้ยแม็กโทมิเน่
ทำไมเห็นรูปผู้หญิงเนี่ยมึงตอบได้เลย
มองบ้านผู้หญิงน้องเนเน่เนี่ยแม่นเลย
ใคร
แม็กใช่ไหมทอมมี่
แล้วก็น้องเน
น้องเน
เนเน่
เนเน่
โคตรมุ่งเลยไอ้เหี้ย
พระจันทร์
อะไรไม่ใช่
เฮ้ยมันวิเคราะห์ถูกตอนลองฟัง
งั้นฟังมึงวิเคราะห์ก็ได้
พระจันทร์
ตะวันฉาย
ผิดกีฬา
จันเจ้า
ไปเรื่อยเลย
อันนี้คือดวงจันทร์หรือดาวอังคาร
เตาแน่ยังไงก็เตาคนเดียวคือมิลิเทาซึ่งไม่ใช่
การมิลิเตา
มันไม่ใช่
มิลิเตาคือใคร
ขอมั่วนะ
เฮ้ย
มาซิยาว เนี่ยไม่ได้อันนี้มันมาดาวอังคารอ่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนแป้งอีกแล้ว
เราอย่าไปฝักใฝ่กับเตา
เราอาจจะโดนหลอก
ใช่เราดูคำกลางคำกลางนี่คือตัวอะไรวะหมอ
เมา
มึน
มึนหมอกระโดด
มึนเทา
ตึกตึกตึกจัน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อาจำเจ้า
พี่เฟิร์สรู้แล้ว
เฮ้ยพี่รู้แน่เลยพี่ว่าใช่ เอาไม่ตีกูตี
เออก็ตีไปก่อน
จริงเปล่า มาทิสเตล
ไม่ใช่
ไอ้มันไปสองรอบแล้วเนี่ย
อันนี้คือใกล้เคียงสุดนะ
รู้แล้ว
เฮ้ยนี่เอาอย่าง
รู้แล้วอีกแล้วครับ
เฮ้ยอันนี้ใช่ อันนี้คิดว่าใช่ เอานะลองอีกทีนึงนะ โคเอนทราว
คูณสาม
โอ้ยเหี้ย triple เลยเต้
ถอดแว่นรอเลย
เฮ้ย
อย่าเมา
มึงมาอยู่กับกูนี่
เราตาโลมาติเนส
ไม่ใช่
ไอ้จ้ามึงตอบทีมึงจะเท่ เท่ที่ไหน
มาหมอใช่หมอป่ะ
ดูภาพส่ง
ไม่อันนี้ยังไงก็ต้องมึนเอ็นอะไรอย่างเงี้ย
เซเปล่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเราต้องคิดต่อเลย
มาเซโล
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยช่วยลูกพี่เต้คูณสาม
เบอร์สอง
เบอร์สอง
คูณ3ถึงขนาดตอนต้องถอดแว่นอ่ะบอกให้
คูณสามนี่เทแป้งมาเลย3 วิ
เฮ้ยเบิร์ดตายได้นะเว้ย
ไม่ตายพี่เต้จะไปกลัว
การหายใจหนึ่ง
โอ้โห
ก็ขอหาตอบชี้ซัว
ไอ้นี่คนนำคะแนนนำอยู่เนี่ย
นี่กูแชมป์ปะเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ตอบมีใคร
โอ้
ข้อต่อไปเต็มตัวเต็มตัวแล้วไป
เฮ้ย
ก็ต้องบอกแบบนี้
เฮ้ย
มันมีหลายเนี่ย
ตีไปก่อน
3 วิ 1
ดูกูเร่
ใช่โอ้
พี่โบ๊ทเก่งเกิน
ได้ปรับไหม
ไม่
ข้อสุดท้ายนี่คือเนื่องจากเกมมันค่อนข้างขาด
อ่ะ
คุณมีแบบอะไรเดิมพันกันไหมเพราะมันวัดเชามาก
ก็บอกไหมพี่
แบ่งเป็นทีมไหมทีมเต้กับทีมโบ๊ท
ทีมเต้มีใครนะ
กับเฟิร์สไงถ้าไอ้เฟิร์สตอบถูกเหลือปรับ
เฮ้ยอาจจะเป็นไทยลีกอาจจะเป็นไทยลีก
เอาไหมเอาไหม
ครับหนึ่งสองสาม
ไม่รู้โหนิ่ง
มึงจ่ออะไรก่อน กูกดดันเนี่ย
ถ้าผมให้วิเคราะห์ก่อน
วิเคราะห์
วิเคราะห์
แต่วิเคราะห์เสียงดังทีมเหมือนได้ยินเลยนะ
อะไร
มองหน้าพี่โบ๊ท
ไอ้ต้าอย่านิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยได้เหรอ
ผมได้
ให้ทีมไปกันทีมกัน
ปูโยน
ทำไมอ่ะ
ก็ปูแล้วก็ L มันโยโยเนี่ย L ปูโยโยแล้วก็ตัว
ใช่เหรอ
L
ไอ้ยังกูคิดถึงปูโยแต่ว่าไม่น่าใช่กูหาโยไม่เจอกูหาโยนอะไรไม่เจอ
กำลังคิดอยู่ว่ากูกำลังจะบอกว่ามันต้องเป็นเกี่ยวกับปูเดี๋ยวกูไม่พูดไอ้เหี้ยเดี๋ยวขโมยเดี๋ยวโดนขโมย
คือปูอ่ะเออ
คือจริงๆมันคืออย่างนั้นเลยคือพี่ปูพงศิษฐ์
โย
ปูโย
ปูโยอ่ะ
ไม่ใช่
มา
มาพี่ว่า
กูเอาใครดีเอาใครดีใครดีนี่คือยันคอยอะแบบไม่ต้องกลับบ้านเลยอะ
ใช่พี่เอาแบบกลับบ้านไม่ได้ พี่เต้แชมป์จริงเปล่าวะ
เออ มึงไม่ทำอะไรให้กูเลยเฟิร์ส
ยันคอ
โอ้โห
ป่านนี้แฟนๆเขาชอบมึงไปแล้วป่านลงถึง EP เนี้ย
ไอดอลแล้วพี่
มาพี่เต้ ให้ผมขอโทษนะพี่
นี่ขอกั้นหายใจนิดนึง
ไม่ใช่พี่โบ๊ทจะเป็น
แป๊บนึง
พี่จง
กูแชมป์จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมไว้ห้องน้ำแล้ว
สำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นเกมถอดรหัสแล้วเดี๋ยว EP หน้าก็จะมีเกมเปลี่ยนมาอีกนะครับนี่กูมองกล้องอยู่หรือเปล่ายังไม่เห็นเลยเนี่ย
แฟนๆอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำมา
ใช่จะอยากให้เล่นเกมอะไรหรือเรื่องอะไรแนะนำมาได้เลยเพราะว่า
หรือว่าอยากให้เชิญคนไหนมาเล่น
ใช่ใช่เพราะเราเดี๋ยวถ้าเราถ่ายไปเรื่อยๆไอเดียจะเต็ม
สาวๆมีไหมเดี๋ยวที่ EP หน้ามีสาวๆไหม
จะมีไม่รู้ EP หน้าเปล่าแต่เดี๋ยวจะมีสาวๆมาเรียกว่าเป็นผู้หญิง
อยากให้ influ คนไหนเข้ามา
อันนี้เฟิร์สมันอยากถ่ายครับผมบอกทุกคนไว้เลยว่าไอ้เฟิร์สมันอยากถ่ายผู้หญิง
ความปรารถนาของตัวเอง
ก็สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะสนุกกับเกมนะครับมีอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเราอยากพูดคุยกับทุกคนนะครับก็ลาไปก่อนนะ AriFootball FootballForAll นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ได้แล้ว